ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมหลบครีปหลังป้อมนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Valor Pass ที่ ห้าสิบสอง นั่นเองนะครับก็จะมีค่าผลงานบวก สามสิบ เลเวลนะครับแล้วก็สถานะพิเศษตลอดชีพนะครับแล้วก็จะมีพวก skin ล่วงหน้าแล้วก็กรอบโปรไฟล์วิบวับนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจะวิบวับแค่ไหนนะครับมาครับเดี๋ยวมาซื้อให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าครับก็อยู่ที่ ห้าสี่เก้า นะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีทุนหรือว่าไม่พอก็ต้องรอประมาณต้นเดือนนะครับผมก็อาจจะขายประมาณ สองเก้าเก้า นะครับอืมกรอบโปรไฟล์มันดูแบบว่าวิบวับนะครับแต่มันอาจจะน้อยในระดับหนึ่งเลยก็เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันดีกว่าครับถ้าซื้อมาแล้วมันน่าอาจจะอยู่ในคลังนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะก็อยู่ตรงนี้นะครับก็มาดูกันเลยอ๋อถือว่าเอฟเฟกต์ชัดเจนอยู่นะครับโลลิออนเป็น skin ของโลลิออนนะครับอันนี้ถ้าเดาไม่ผิดอ่าเป็น limited เขียวนะครับของโมเลนนะครับอ๋ออันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับผมชิ้นส่วนของ skin โลลิออนก่อนหน้านี้นะครับโอเคครับพอซื้อเสร็จก็จะประมาณนี้นะครับส่วน skin นี้ที่ให้เช่าก่อนเพราะว่าเราต้องไปทำภารกิจให้เวลถึงก่อนนะครับก็จะเป็น skin ของเออร์เรลนะครับมาเดี๋ยวผมเปิด skin เออร์เรลให้ดูเลยแล้วกันนะครับ
I'm not sure
ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากดูเอฟเฟกต์ skin ทั้งสอง skin ก่อนหน้านี้ก็ยังไงรบกวนรอท้ายคลิปนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือกรอบโปรไฟล์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเราใส่กับรูปของเราเองวิบวับไหมครับผมว่ามันมันไม่ค่อยวิบวับมากเลยถ้าเทียบกับ Valor Pass กันก่อนนะครับป่ะครับเดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skin ของโลลิออนและเออร์โรกันเลยดีกว่าครับก็อยู่ในโหมดทดสอบฮีโร่กันเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูเอฟเฟกต์ต่างๆของโลลิออนกันนะเดี๋ยวเปิดให้มันอยู่นิ่งๆก่อน อันนี้จะเป็นในส่วนของ skill หนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ชัดเจนดี อันนี้ก็จะเป็น skin skin สองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ส่วน Ultimate Skill ก็โอ้ชัดเจนประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ
I long for power.
ก็คลิปนี้อาจจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อ Valor Pass ซีซั่นนี้ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเรามองข้ามเรื่องพวกกรอบรูปไปอะไรไป ผมว่า มันก็โอเคอยู่นะครับ
How this world truly is. The age of black magic is here.
ก็สีสีสันชัดเจนดีครับ
Can you feel it? This power can conquer the world.
โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
I have you in the palm of my hand.
skill หนึ่ง skill สอง Ultimate Skill ก็ ประมาณนี้ครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นเออร์โลนั่นเองนะครับ ก็อยู่ใน ที่ทดสอบฮีโร่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราก็มาดูกันว่าว่า skin เอฟเฟกต์ต่างๆของเออร์โลนี่จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนตัวผมว่าโมเดลก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ก็ skill หนึ่งพุ่งไปประมาณนี้นะครับ จะเป็นการพุ่ง แล้วมีเหมือนแบบว่า แสงสีแดงๆด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าสับนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยอ่า ส่วนถ้า stack stack เต็มก็ อืม ใช้ได้ในระดับนึงนะครับ อ่า ถ้าหนึ่ง ถ้าหนึ่งก็ พุ่งไปเฉยครับ ถ้าสับนี่จะชัดเจนมาก Ultimate Skill ก็ผมว่ามันดูสวยดีนะครับสำหรับตัวผม อ่า แล้วก็สับปึ้ง แล้วก็พุ่ง ปึ้ง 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 โอ้ก็ ก็โอเคนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ ผมว่า ค่อนข้างเป็น Valor Pass ที่ skin สวยในระดับหนึ่งครับ
He's making me do it! Careful! Careful! Tremble! Tremble! Careful! Tremble!
โอเคนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวสกินเออร์โรนะครับ หรือ สกินของ Valor Pass ซีซั่นที่ ห้าสิบสอง นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ
Can you not get in my way? Just this once!
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีงบก็รอต้นเดือนได้นะครับ
Try.
อาจจะมาขายในราคา สองเก้าเก้า นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิว Valor Pass ที่ ห้าสิบสอง นะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมคิดว่า ถ้าไม่นับเรื่องกรอบโปรไฟล์นี่คือว่าสกินสวยมากเลยนะครับในไม่ว่าในเจ้าของโรลิออนหรือว่าเออร์โรนะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งเราก็ยังได้ของรางวัลใน Valor Pass ด้วยนะครับ ถ้าเราซื้อ Valor Pass นี้มา เพราะว่าถ้าเราพลาดโอกาสนี้ไป จี เอ็ม อาร์ เอาสกินโรลิออนและเออร์โรเนี่ยมาใส่ในร้านค้าพเนจรได้นะครับ อาจจะทำให้เราหมดหลายคูปองได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้รบกวนกด Subscribe ที่หน้าช่องผม แล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่รับชมขอบคุณมากเลยนะครับ